สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ OnnyNewzealand อีกคือเก่าค่ะ เมนูวันหยุดเนาะค่ะ จะทำยำไก่ทอด ไก่ทอดที่เหลือจากเฮ็ดข้าวมันไก่เมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ อาจสิขลุกขลักแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เมนูวันหยุด เมนูวันหยุด เครื่องปรุงก็มีแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ปรุงใส่หมดแล้ว คนๆ อย่างเดียว คนอย่างเดียว กะกินได้เลย รสชาติ ใส่ครบแล้วเนาะค่ะเนาะ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ กับไก่ทอดกรอบๆ พี่น้อง บักพริกขั่วมันสีๆ มืดๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าเข้ากัน รอเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสิร์ฟได้เลย ป๊าด ข้อยว่าแม่นสิบ่เผ็ดพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว <coughs> เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อย พร้อมด้วย กล้วยกับมันเนาะค่ะเนาะ โอ้บ่แม่นกล้วย <coughs> มันฝรั่งกับมันไทย วันหยุดแต่ไม่หยุดกินจ้า ได้เจอกันที่โต๊ะอาหารเนาะค่ะเนาะ ฮะ บัดนี้ กล้วยทอด มันทอดก็มาคือเก่า โอ้ แสงสะท้อนเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้อง
Yeah, this one.
กินนำกันแซ่บๆ
How does that happen?
สไตล์ออนนี่กับซิมูมามคือเก่าเด้อจ้า เดี๋ยวสิเอาน้ำซุปมาไว้ทางนี้เนาะ
Plenty of people on the right side of the grandstand behind the green is full. A lot of people on the right can't see the
อ่า
up above the people in front of them behind the green. Will go nuts if this goes in.
สดน้ำซุปลองคอกันจักบาท
At the closing stretch offers a lot. 15 up on 16 Nearly. Maybe. Yes, get ball away again. 6-3, 4,
มาเด้อจ้า
Quite understand if they have Meaner. Just Wonderful. 3 yards of draw. Exactly what he was up there. Partial left-right slider, maybe a little bit more than what McIlroy had.
มันบ่เผ็ดก็เผ็ดเลย
Good luck on the green here today. Really do. Just the iron for Rozner.
น้ำซุปนี่น้ำซุปจากอันเฮ็ดน้ำซุปข้าวมันไก่เนาะค่ะ
Don't want this to go too far left. It's on the fairway. Maybe just kissing the left first cut. Big block there.
หิวหลาย
Chance here, Jack.
แต่ว่าจักมันอีหยังแน่ดอกแต่ละมื้อละเดคือเขาว่า
Darwin Nunez. Liverpool in complete control. But the way forwards are played, you wouldn't rule them out.
บ่ได้เฮ็ดงานนอกบ้านแต่ก็ยุ่งคือเก่า งานหลายคือเก่า
However, Liverpool might fancy more themselves.
บรรยากาศมื้อนี้ก็เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดอยู่เนาะ บ่ทันได้พ้นหน้าฝนอยู่ แต่ก็ยังเป็นปกติเนาะอย่างเมืองนี่ หนาวลม ลมแฮง บ่มีอัน โพนนี่บ่มีหิมะ มีแต่ลมกับฝน แซ่บคักพี่น้อง มาเด้อจ้ากินนำกัน อาจสิได้ยินเสียงทีวี เมื่อวานนี่ก็ รักบี้เบิดมื้อเบิดไอ้นั่น จักแม่นไผแพ้ไผชนะ เพราะว่า อันนี้ก็บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ คาแต่คุยกับเพื่อนคุยโทรศัพท์ พอหลายจนลืมเอาน้ำไอ้หาผักมากิน แซ่บๆพี่น้อง กรอบๆนุ่มใน หอมข้าวคั่ว
One change made so far by Iraola. Liverpool have a strong bench, as you would expect, which includes Federico Chiesa, who made his debut in Milan, although his left you might have missed it.
หอมข้าวคั่วหอมบัก นาว
Came on in stoppage time.
He did get a kick. He did. Notice that.
Across to Kerkez. Here's Lautaro. Gravenberch losing confidence at the moment. I knew a straight pass was coming, having said that. Christie was booked in the opening seconds for a high boot on Diaz. Kluivert, who's since gone off, was also booked. And Huijsen as well in that first half.
หิวหลายจนบ่ได้เว้าได้จาพี่น้อง
Araujo.
ถ้ากลับไปหาเพื่อนฝูงคนใดช้าไปแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ
Imagine Paul going to make the same mistake. He looks play today.
มันอาจสิหลายแหน่เนาะ
Best of the three. Straight driver, good pitching the ball. Will always make money. A bit on the safe side, but come the right position. Baldwin.
Well, we are waiting balls for birdie to the DP World Tour, DP World coming together. The Brazilian World trying to open the game.
2024, DP World and the DP World Tour are supporting the next generation of golfers with the exciting next phase of its Second Life Container Initiative.
แต่ว่าก็สิพยายามไปหา
Its global logistics network, DP World is donating to grassroots projects
ไปส่งกำลังใจเพื่อนๆทุกทุกคนนั่นแหละจ้ะ
players on tour.
บ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะ
DP World has
อย่าเครียดอย่าอันนี้ให้กันเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่ทันอิ่มดอก เขากำลังสิมากิน เดี๋ยวขอหยุดไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเด้อ แล้วเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ